สวัสดีครับพี่น้องชาววัว เรามักจะได้ยินคนบ่นกันบ่อยๆนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยราคาวัวมีชีวิตถูกมากนะครับ แต่ทำไมราคาเนื้อวัวเนี่ยตามท้องตลาดถึงไม่ถูกตามราคาวัวเนื้อนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ ทราบไหมครับว่าค่าใช้จ่ายของผู้ผลิตเนื้อนั้นมีอะไรบ้าง และมีต้นทุนเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายของผู้ผลิตเนื้อนะครับ หลักๆก็มีดังนี้นะครับ 1. ค่าตัววัว 2. ค่าขนส่ง 3. ค่าทำเนื้อ 4. ค่าบริหารจัดการ ค่าตัววัวปัจจุบันนั้นก็อยู่ที่ราคาประมาณกิโลกรัมละ 65 บาท นี่คือวัวลูกผสมบราหมันนะครับวัวลูกผสมบราหมันขุนอ้วนนะครับ ค่าขนส่งก็อยู่ที่ประมาณตัวละ 2,000 บาท ค่าทำเนื้อค่าใช้จ่ายในการทำเนื้อก็อยู่ที่ประมาณตัวละ 2,000 บาท แล้วก็ค่าบริหารจัดการนะครับอยู่ที่ประมาณตัวละ 3,000 บาท ผมขอยกตัวอย่างวัวลูกผสมบราหมันขุนอ้วนนะครับน้ำหนัก500กิโลกรัม วัวลูกผสมบราหมันนี่นะครับน้ำหนัก500กิโลกรัมเนี่ย ถ้าผู้ผลิตเนื้อนะครับ ไปซื้อมาจากคอกขุนนะครับตัวละ กิโลละ65บาทนี่นะครับก็จะ ตกต้นทุนอยู่ที่ตัวละ 32,500 บาทนะครับ วัวลูกผสมบราหมันนะครับจะมีอัตราซากอยู่ที่ประมาณ 45% นะครับนั่นหมายความว่า วัวมีชีวิต500กิโลกรัมนั่นนะครับเมื่อมาแปรสภาพเป็นเนื้อแล้วเนี่ยก็จะได้เนื้ออยู่ที่ประมาณ225กิโลกรัม ต้นทุนในการทำเนื้อวัวตัวนี้นะครับรวมทั้งหมดก็มีดังนี้นะครับ ค่าตัววัวเนี่ย 32,500 บาท ค่าขนส่ง 2,000 บาท ค่าทำเนื้อ 2,000 บาทค่าบริหารจัดการ 3,000 บาท รวมต้นทุนทั้งสิ้นโดยประมาณ 39,500 บาทนะครับ และเมื่อทำเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะได้เนื้ออยู่ที่225 บาทนะครับ ต้นทุนเฉลี่ยต่อกิโลกรัมนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ75 บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคา เนื้อวัว ที่หน้าโรงเชือดนะครับอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ200ถึง240 บาทนะครับแล้วแต่พื้นที่ กำไรของผู้ผลิตเนื้อนะครับจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ25 บาทถึง50 บาทนะครับ ในขณะเดียวกันที่ราคาหน้าเขียงนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ผมสำรวจมาก็ ตั้งแต่240 บาทไปจนถึง300 บาทนะครับ เขียงขายเนื้อตามท้องตลาดนะครับก็จะมีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 60-100 บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนต่างที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ เขียงขายเนื้อเองก็มีต้นทุนมีภาระค่าใช้จ่ายของเขานะครับ อย่างเช่นค่าเช่าแผงค่าจ้างพนักงาน ค่าดูแลเรื่องความสะอาดค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะครับค่าใบอนุญาตค่าธรรมเนียมเป็นต้นนะครับ และเมื่อหักค่าใช้จ่ายในการขายไปทั้งหมดแล้วนะครับกำไรของเขียงก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 20-30 บาทแค่นั้นเองนะครับ ในมุมมองของผมนะครับในปัจจุบันนี้ ผู้ผลิตเนื้อเอง แล้วก็เขียงเองก็ไม่ได้มีกำไรมากมายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีช่องให้หายใจคล่องขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ถ้าราคาเนื้อมีชีวิต แพงขึ้นกว่านี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นกิโลละ85บาทนี่นะครับ ต้นทุนค่าตัววัวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 42,500 บาทนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นทุนรวมของ ผู้ประกอบการผลิตเนื้อนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณตัวละ 49,500 บาท ต้นทุนของเขาก็จะพุ่งขึ้นเป็นกิโลกรัมละ220บาทนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีกำไรเหลือเลย ยกเว้นเขาจะไปขึ้นราคาเนื้อแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเขาไปขึ้นถ้าเขียงถ้าผู้ผลิตเนื้อหรือว่าเขียงเนี่ยนะครับไปขึ้นราคาเนื้อเนี่ยทางผู้บริโภคก็จะมีกำลังซื้อน้อยลงนะครับไม่สามารถบริโภคเนื้อได้มากเท่าเดิมนะครับก็เป็นผลให้ยอดขายตกลงนะครับมันก็จะส่งผลเสียกลับมาถึง เขาก็จะใช้ วัวน้อยลงเหมือนกันนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาที่ เป็นผลดีสำหรับทุกฝ่ายนะครับ ก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนสายพันธุ์วัวนะครับ วัวลูกผสมบราหมันนั้นมีอัตราซากมีอัตราให้เนื้อแค่ 45% ถือว่าน้อยมากนะครับต่ำเกินไป ดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรที่จะปรับเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับโดยใช้สายเนื้อสายยุโรปเข้ามาไขว้นะครับเพื่อที่จะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ซากให้สูงขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีแม่พันธุ์ลูกผสมบราหมันอยู่แล้วนะครับเราก็เอาน้ำเชื้อชาโรเล่มาใส่นะครับลูกจะออกมาก็จะเป็นวัวกำแพงแสนนะครับวัวกำแพงแสนเนี่ยจะมีระดับสายเลือดชาโรเล่อยู่ 50% บราหมันไม่น้อยกว่า 25% ที่เหลือก็เป็นวัวไทยนะครับ ข้อดีของวัวกำแพงแสนก็คือ โตเร็วกินง่ายเลี้ยงได้ในสภาวะอากาศบ้านเรานะครับ แล้วก็มีข้อมูลทางวิชาการมีงานวิจัยจากม.เกษตรศาสตร์รองรับอยู่แล้วนะครับ สามารถอำนวยความสะดวกสามารถช่วยเหลือ เกษตรกรได้อย่างเต็มที่นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ วัว สายพันธุ์กำแพงแสนนะครับมีอัตราซากอยู่ที่ประมาณ 53% นะครับสูงกว่า ลูกผสมบราหมันทั่วๆไปมากเลยทีเดียวนะครับ วัวกำแพงแสนเนี่ย500 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักวัวอ้วนเนี่ยครับ500 กิโลกรัมเนี่ยเมื่อทำเนื้อแล้วนะครับ จะได้ปริมาณเนื้อสูงถึง 265 กิโลกรัมนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับวัวลูกผสมบราหมันที่ให้เพียงแค่ 225 กิโลกรัมเท่านั้นเอง จุดสังเกตนะครับ เวลาที่เราเอาวัว ชาโรเล่หรือว่าวัวกำแพงแสนนี่นะครับหมายชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกับวัวบราหมันเนี่ยนะครับวัวตัวเท่าๆกัน หมายถึงว่าลำตัวมีความกว้าง ความยาวแล้วก็ความลึกเท่าๆกันนะครับ ส่วนสูงไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าวัวบราหมันจะสูงกว่าวัวชาโรเล่อยู่แล้วนะครับงั้นเอาเปรียบเทียบวัวที่มีลำตัวเท่าๆกันนี่นะครับ เอามาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันเนี่ย วัวลูกผสมชาโรเล่หรือว่าวัวกำแพงแสนนี่นะครับ จะมีน้ำหนักมากกว่าวัวลูกผสมบราหมัน 40-50 กิโลกรัมเสมอนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าเขามีเนื้อมากกว่านั่นเอง เนื้อเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่ากระดูกนะครับ และเมื่อนำมาคิดเป็นต้นทุนนะครับ วัวลูกผสมชาโรเล่หรือว่าวัวกำแพงแสนเนี่ยนะครับ ที่น้ำหนักตัว 500 กิโลกรัมเนี่ยถ้า คิดในราคากิโลกรัมละ 65 บาทนะครับ ราคาวัวก็จะอยู่ที่ ราคารวมทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ 39,500 บาท เท่าๆกับ วัวของบราหมันนะครับ แต่ถ้าเทียบต้นทุนต่อกิโลแล้วนะครับ จะเหลืออยู่แค่กิโลละ 122 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มราคารับซื้อเข้าไปเป็นกิโลละ 85 บาทนะครับ ต้นทุนของเนื้อต่อกิโลเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 160 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งต่ำกว่า ต้นทุนของราคาเนื้อวัวลูกผสมบราหมันที่ คิดราคาตัวนะครับตัวเป็นกิโลกรัมละ 65 บาทเสียอีกนะครับ ราคาวัวอ้วนมีชีวิตกิโลกรัมละ 85 บาทเนี่ยผู้ขุนอยู่ได้สบายเลยนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวผู้ขุนวัวเนี่ยอยู่ได้สบายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหันมาเลี้ยงวัวกำแพงแสนกันเถอะครับ วัวลูกผสมบราหมันที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เอาน้ำเชื้อชาโรเล่มาใส่ซะนะครับ ลูกออกมาเราก็จะได้ขุนทำเนื้อแดงนี่แหละครับ ไม่ต้องไปทำเนื้อพรีเมียมอะไรทั้งนั้นนะครับ ขุนทำเนื้อเขียงเนื้อแดงนี่แหละครับ เราทุกคนก็จะได้อยู่กันได้สบายขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับไอเดียดีๆ ไม่มากก็น้อย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ